สวัสดีทักทายทุกๆคน พบกับยายาอีกแล้วทุกคน ยายายมาอีกแล้ว วันนี้ยายาจะมาทำ ผัดผักบุ้งเนาะ แล้วก็เจียวไข่ แล้วก็จะผัด อันนี้เขาเรียกอะไรหัวผักกาด หรือเขาเรียกหัวไชโป๊เนาะ วันนี้ยายาจะกินข้าวต้มนะทุกคน กินข้าวต้ม ตอนนี้ยายาตั้งกระทะไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเจียวไข่ก่อน เจียวไข่ก่อนเลย ขั้นตอนแรกเนาะ เราก็จะผัดหัวไชโป๊ ผัดหัวไชโป๊เสร็จเราก็จะผัดผักบุ้ง แล้วก็มียำไข่เค็มด้วยนะ <laughs> ยายทำหลายอย่างเลยทุกคน กระทะร้อนเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยทุกคน ไข่เจียวน่ากินน่ากินทุกคน นี่ น่ากินมากเลยเห็นไหม ไข่เจียวสุกแล้วเราก็ตักใส่จานกันเนาะทุกคน นี่ น่ากินมากเลยเห็นไหม <laughs> เราก็จะมาผัด หัวไชโป๊ต่อเลยเนาะ ใส่ กระเทียมกับหอม ทุบกระเทียมกับหอมเนาะ หอมกับกระเทียมหอมแล้วก็ใส่หัวไชโป๊ลงไปเลยทุกคน แล้วก็ผัด ไปให้มัน เหลืองๆเดี๋ยวค่อยใส่ไข่เนาะ ผัดเสร็จแล้วเราใส่ไข่ลงไปเลยทุกคน ไม่ต้องปรุงอะไรเนาะ เพราะในนี้มันก็จะมี ความหวานแล้วก็ความเค็มอยู่แล้วเนาะ ไม่ต้องปรุงเลย ก็จะผัดแห้งๆ ผัดให้มันแห้งๆเนาะทุกคนเนาะ มันแล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็จะผัดแบบ ให้มันฉ่ำๆเนาะแต่ยายาชอบกินแบบแห้งๆเนี่ยทุกคน ก็จะผัดแบบนี้ มันก็เสร็จละเนี่ยยายาพอละทุกคน แห้งพอละแค่นี้แหละเนาะยายาก็ จะจัดตักใส่จานเนาะใส่ถ้วย ใส่ถ้วยเนาะ แล้วเราก็จะไปผัดผักบุ้งต่อกันทุกคน ได้แล้วสองอย่าง เรามาผัดผักบุ้งกัน ผักบุ้งก็เจียวกระเทียมให้หอม แล้วก็จะได้ใส่ผักบุ้ง กระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลย จานใหญ่ๆเลยทุกคน <laughs> แต่ผักบุ้งมันโดนไอ้นี่เดี๋ยวมันก็ยุบนะ โดนน้ำมันโดนความร้อนมันก็ยุบ มันก็ไม่เยอะหรอกผัดแล้วเดี๋ยวก็เหลือหน่อยเดียว เสร็จแล้วทุกคนพร้อมเสิร์ฟ เราก็ไปจัดใส่จาน ใส่จานกันทุกคน เสร็จแล้ว3อย่าง น่ากินไหมทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปยำไข่เค็มกันเนาะ ไป เราไปยำไข่เค็มกันทุกคน เสร็จแล้วหลังจากเราทำอาหารข้างนอกเสร็จแล้วเนาะ เราก็มายำไข่เค็มกันทุกคน การยำไข่เค็มของยายๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ เครื่องปรุง ในนี้ก็จะเป็นกุ้งแห้งเนาะ ยายๆใส่กุ้งแห้งด้วย แล้วก็จะเป็นน้ำปลา แล้วก็น้ำกระเทียมดอง อันนี้ก็จะเป็นของยำเนาะ ใบขึ้นช่าย หอมใหญ่ พริก แค่นี้แหละทุกคน ใส่ลงไปเลย ยายๆไม่ได้ยำอะไรวุ่นวาย <laughs> แล้วก็เอานี่ราดลงไปทุกคนเนี่ย เนี่ยแหละ ปกติแล้วยายๆจะใช้ผักกาดดอง ผักกาดกระป๋องอ่ะ แต่ทีนี้ยายๆลืมซื้อไง ก็เลยเอาแค่นี้แหละ เนี่ยการยำของยายๆไม่ยากเลย ยำไข่เค็มเสร็จแล้วทุกคนเห็นไหม น่ากินมากเลยเห็นไหมทุกคน นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วทุกคน อาหารมื้อนี้ของยายๆ <laughs> 4อย่างกินกับข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มของยายๆก็จะเป็นข้าวกล้อง นี่เสร็จแล้วมื้อนี้ของยายๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะ ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกๆคน